มือถือน่าซื้อเล่นเกมลื่นๆ ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในงบไม่เกิน หกพัน บาท วันนี้ผมเลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย มาดูกันในคลิปนี้เลย ก่อนดูนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ผมนิดนึงนะครับผม มาดูที่รุ่นแรกของเราในวันนี้เลยนะครับ กับ ZTE Nubia neo ห้า จี มือถือ gaming phone ระดับเริ่มต้นนะครับ ที่โคตรเท่เลย ดีไซน์เนี่ย gaming สุดๆเลยนะครับ สายเล่นเกมงบประหยัดต้องโดน ราคาบน ZTE Official นะครับ จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในรุ่น แรม แปด กิก ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้จะให้หน้าจอ ไอ พี เอส หกจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี และก็ให้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาด้วยนะครับผม ใช้งานได้ลื่นๆเลย ซี พี ยู เลือก Unisoc ที แปดสองศูนย์ มานะครับผม เป็นรุ่นที่รองรับ ห้า จี หนึ่งเดียวในคลิปนี้เลยนะครับ ที่ทั้งเร็วแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire เนี่ยก็ปรับสุดๆได้เลยนะครับ แต่อย่างเกม พับ จี เนี่ยก็อาจจะปรับได้ที่ประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส แบบนิ่งๆเลยนะครับผม เขายังมีแผงระบายความร้อนช่วยลดอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยใส่มาให้เราด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ กับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ผมว่าเขาให้แบตมาน้อยนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ สเปคอื่นๆที่น่าสนใจของรุ่นนี้นะครับ เขาจะมากับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้ได้ลำโพงเดี่ยวมานะครับ น่าเสียดายมากเลย ระบบเสียง ดี ที เอส X Ultra นะครับ มีสแกนลายนิ้วมาให้ด้านข้างของตัวเครื่องด้วยนะครับ กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น gaming phone ระดับเริ่มต้นนะครับ ที่ให้สเปคมาแรงที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับ ห้า จี ด้วย ดีไซน์เนี่ยก็สวยเท่เหมาะสมกับเป็น gaming phone สุดๆเลย ใครต้องการซื้อมาเล่นเกมอย่างเดียวเลยเนี่ย รุ่นนี้จัดได้เลยนะครับ รุ่นที่สองของวันนี้นะครับ คือ Infinix hot สี่สิบ pro มือถือ gaming ระดับเริ่มต้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สเปคแรงคุ้มราคาเหมือนกันเลย แต่รุ่นนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นบางอย่างนะครับที่ดีกว่าหลายๆรุ่นแน่นอนนะครับ ราคาบน Infinix Official เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่น แรม แปด กิก ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง ตัวนี้ให้หน้าจอ ไอ พี เอส หกจุดเจ็ดแปด นิ้วมานะครับ ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็หน้าจอเนี่ยรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับผมลื่นๆเลย แสงสว่างให้มาที่ ห้าร้อย นิตส์นะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ แต่ว่าที่เด่นมากๆเลยของเขาก็คือความแม่นยำของหน้าจอในรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ให้มาถึง หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์เลยนะครับ มากกว่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ ถึงประมาณ แปด เท่าเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมือถือทั่วไปนะครับ จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับผม ประมาณนี้แหละ ซี พี ยู ของรุ่นนี้คือ Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชิป สี่ จี นะครับ ถือว่าเร็วแรงเหมาะกับราคามากๆแล้วนะครับ ในรุ่นนี้ ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้ให้หน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง มาด้วย มี gyroscope มาให้ด้วยนะครับ สำหรับสายเกม เอฟ พี เอส นั่นเอง จริงๆ แล้วตัว จี เก้าสิบเก้า เนี่ยสามารถรันพวก อาร์ โอ วี Free Fire ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ เกมที่ใช้สเปคเครื่องประมาณเนี้ยถือว่าเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับ จี เก้าสิบเก้า เนาะ กล้องนะครับผมให้มาสูงสุดที่ สาม เลนส์เลยนะ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลย เป็นกล้องที่ถ่ายออกมาได้สวยคมมากๆเลยนะครับ สมกับราคานะครับ แล้วก็ยังให้กล้องหน้ามาถึง สามจุดสอง ล้านพิกเซลด้วยนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ที่ไม่ทิ้งเรื่องกล้องไปนะครับ แบต ห้าพัน ชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่ารอบการชาร์จของตัวนี้เนี่ยถึง หนึ่ง พันหกร้อย ครั้งเลยนะครับ ถือว่าช่วยให้เราใช้งานแบตตัวนี้เนี่ยได้ยาวนานมากๆด้วย สเปคอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับ Android สิบสี่ ด้วยนะ แต่ลำโพงคู่ระบบเสียง ดี ที เอส มานะครับ แล้วก็ระบบเสียงแบบ High Res ใส่มาให้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย สแกนลายมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง กับราคาเพียง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นที่จอทัชดีกว่าทุกรุ่นในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้เมมมาแบบ ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง ด้วยนะครับ ทำให้เปิดเกมโหลดฉากเกมได้เร็วนะครับผม มี gyroscope ซี พี ยู แรงนะครับ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าสำหรับสายเกมเนี่ยก็ถือว่าสุดจัดแล้วนะ แต่ก็เขาไม่ทิ้งเรื่องกล้องนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายออกมาได้สวยคมชัดเอาเรื่องเลย เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็กดสั่งซื้อได้เลย มาถึงรุ่นที่สามของวันนี้นะครับกับ tecno spark ยี่สิบ pro เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ให้สเปคมาคล้ายกับตัว hot สี่สิบ pro ของ Infinix มากๆนะครับผม ไม่ใช่แค่เหมือนสเปคนะครับผม หน้าตาก็คล้ายกันมากๆด้วยนะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่แตกต่างกันอยู่นะครับผม ตัวนี้หน้าร้าน Official เนี่ยจะขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่น แรม สิบสอง กิก ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผม ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาเช่นเดียวกันนะครับ ลื่นๆเลย งบนี้คือหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทุกรุ่นนะครับผม หน่วยประมวลผลเนี่ยเหมือนกับ Infinix เลยนะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคเนี่ยเหมือนกับ Infinix นะครับ ความแรงเนี่ยเท่าๆกับ Infinix แน่นอนนะครับ แต่ว่าที่โดดเด่นกว่าก็คือเขาให้แรมมาถึง สิบสอง กิกนะครับผม ในราคาไม่เกิน หกพัน บาทเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแรงเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เวลาเราเล่นเกม Open World นะครับที่ต้องการแรมเยอะๆนั่นเอง กล้องหลังกับกล้องหน้าเนี่ยก็เหมือน Infinix เช่นเดียวกันนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้าที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมาเนี่ยภาพก็เหมือนกันเลยนะครับผม ซอฟต์แวร์คล้ายๆกันด้วย เหมือนเป็นเครื่องเดียวกันเลยนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ระบบชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะน้อยกว่า Infinix เนาะ Infinix ให้มา สามสิบสาม วัตต์เนาะ สเปคอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้รันบน Android สิบสาม นะครับ ได้ลำโพงคู่ระบบเสียง ดี ที เอส มาด้วยนะครับผม เสียงดีเลยแหละตัวนี้ สแกนนิ้วด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ที่แตกต่างกันก็คือเขาให้ ไอ พี ห้าสิบสาม มาด้วยนะครับ ช่วยกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม โอเค กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในรุ่นนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าสเปคเนี่ยเทียบเคียงกับ Infinix นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบรุ่นนี้นะครับ ผมเชียร์ให้ไปซื้อทาง Infinix มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบเชียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็มีข้อดีมากกว่าตรงที่เขาให้แรมมาเยอะกว่านะครับ ถึงจะแพงกว่าประมาณสัก สองสามร้อย อะไรเงี้ย แต่ว่าได้แรมเยอะกว่าถึง สี่ กิกเลยนะ สี่ กิกนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยระบบชาร์จเร็วที่ลดลงนะครับผม เอาเป็นว่าเขาก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเนาะ รุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัว Xiaomi redmi note สิบสาม รุ่นสุดท้ายเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เป็นรุ่นที่ให้ทุกอย่างมาครอบคลุมที่สุดนะครับ ไม่เน้นไปทางใดทางหนึ่ง ราคาบนร้าน Official นะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่น แรม หก กิก กับความจุที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเอง ตัวนี้จะได้หน้าจอที่ดีที่สุดในคลิปนี้นะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ให้สีสันมาถึง หนึ่งพัน ล้านสีเลยนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันเลย และที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้จอดีมากๆตรงที่สู้แสงได้ มันได้จ้าสุดๆอะถึง หนึ่งพันแปดร้อย nits เลยนะครับ แล้วก็ค่าสีเนี่ยตรงมากๆเลยนะครับ ที่ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิปประมวลผลของรุ่นนี้ได้ตัว Snapdragon หกแปดห้า มานะครับผม ความแรงของตัว ซี พี ยู เนี่ยเรียกว่าพอๆกันทุกรุ่นในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ว่าความแรงของ จี พี ยู ในเรื่องของการเล่นเกมของตัวเนี้ยก็จะด้อยกว่าตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่า จี พี ยู เนี่ยจะ drop กว่าชาวบ้านเขาพอสมควรเลยนะ ตัดสินใจดูเอานะครับว่าจะยังไงดี กล้องหลังนะครับผมให้มาสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็เป็นแค่รุ่นเดียวในคลิปนี้นะครับที่ได้กล้องเลนส์วายมา และกล้องหน้าให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ โดยรวมของเรื่องกล้องเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยกล้องดีเลยนะ แล้วก็ถ่ายได้ครบทุกสถานการณ์มากกว่าด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ สเปคอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ย ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้รับอัปเดตตัว HyperOS ด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าได้อัปไปหรือยังนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ Android สิบสี่ ใช่ป่ะ แล้วก็มีลำโพงคู่ระบบเสียง Dolby Atmos มาให้เราด้วยนะครับ สแกนนิ้วใต้จอตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับ เท่สุดๆเลยนะครับ กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็สเปคโดยรวมของเขานะครับผม ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ ทั้งเรื่องจอ AMOLED นะครับ ที่ให้มาหนึ่งเดียวในคลิปนี้ ซี พี ยู แรงนะครับ ใช้งานลื่นไหล กล้องสวยให้มาครบทุกเลนส์เลยนะครับ แบตเตอรี่ระบบชาร์จเร็วเนี่ยก็ให้มาไม่แพ้คนอื่น แถมได้สแกนนิ้วใต้จอเก๋ๆด้วยนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยได้อัพเป็น HyperOS ใช่ปะ มันก็จะดีขึ้นอีกต่อเนื่องจาก MIUI นั่นเองนะครับผม เรื่องของความเสถียรอะไรเงี้ย โดยรวมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เชียร์ ถ้าต้องการอะไรที่ครอบคลุมมากกว่าเนี่ยรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผม โอเค และนี่คือทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับที่ผมชอบนะครับในงบไม่เกิน หกพัน บาทนะ เพื่อนๆมีรุ่นไหนอยากแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย